วันนี้เราจะนำอีกหนึ่ง เอส ยู วี เป็นรถที่น่าใช้และออปชั่นเยอะแน่นอน สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผม Big Big Apple Car ครับผม วันนี้เราอยู่ในช่วงของรายการคิดถึงรถ คิดถึงเรา Big การันตี รายการที่จะตีแผ่เจาะลึกรายละเอียดตัวรถทุกซอกทุกมุมแบบเจาะลึกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายนอก ตัวถังรายละเอียดเล่มทะเบียนนะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมแค่ดูรีวิวจากทางบ้านสามารถตัดสินใจซื้อรถได้ทันที Big การันตี วันนี้เราจะนำอีกหนึ่ง เอส ยู วี ที่น่าจะเป็นยอดนิยมนะครับ เป็นที่นิยมในกลุ่มคนอย่างมากนะครับ เป็นรถที่น่าใช้และออปชั่นเยอะแน่นอนนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปชมรถอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามกัน ก่อนอื่นผมฝากคุณผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและกับทีมงาน เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าวันนี้เราจะเอา เอส ยู วี คันไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมดู ไปติดตามครับ เอาละครับ อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะครับ วันนี้เราจะนำ เอส ยู วี ของค่าย Mazda นะครับ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจาก Mazda CX-5 นะครับ วันนี้เราจะนำ Mazda CX-5 เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ เป็นรุ่น S ขับเคลื่อน สอง ล้อ แต่เป็นตัวที่ Minor Change แล้วนะครับ เป็นระบบเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า CX-5 คันนี้จะมีรายละเอียดจุดเด่นยังไงตรงไหนกันบ้าง เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากทางด้านนอกก่อน ด้านนอกมาเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นตัว Minor Change แล้วเนี่ยกระจังหน้านะครับจะเป็นขีดเส้นๆแบบตัวใหม่นะ รุ่นเก่าจะเป็นตัวแบบรังผึ้งนะครับ กระจังหน้า ไฟหน้ายังคงเดิมนะ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ สวยงามเลยนะครับ กันชนหน้าถูกตัดสลับด้วยสีดำนะครับทำให้รถดูสวยงามนะครับ แล้วดูบึกบึนนะครับ ภายนอกนะ สีสันภายนอก ฝากระโปรงสวย กันชนสวยนะครับ ไม่มีริ้วรอยต้องเก็บนะครับ โอเค อ่ะดูนี้ต่อนะครับ ยางนะครับสเปคยางเนี่ย ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับถูกจัดมาในล้อขอบ สิบเจ็ด นะครับยาง สอง สาม ห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะครับคันนี้ยางปี สองพันสิบเก้า นะยังใหม่อยู่เลยร่องยางยังลึกนี่ให้คุณผู้ชมดู ร่องยางยังลึกนะภายในนะครับเนี่ยสภาพนะครับให้ดูเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะ นะครับใหม่ๆเลยนะครับใหม่ๆเลยนะครับโอเค ไล่ไปเลยนะด้านข้างแก้มสวยงามนะครับประตูสวยงามนะครับโอเคมีตัดกับสีดำนะครับมานะครับ ประตูฝั่งนี้สวยงามนะครับสองฝั่งเลย อ่าด้านข้างสวยงาม ด้านหลังด้านท้ายนะครับ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายที่เป็นลักษณะไฟแบบโดนัทสองดวงใหญ่นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราเปิดให้ดูด้านท้ายนิดนึง โอเคด้านท้ายนะครับถือว่ากว้างมากนะครับสามารถเก็บของได้เยอะนะครับมีแผงบังของสัมภาระให้อยู่ด้วยนะครับมีครบเลย ด้านท้ายนะ มีล้อยางอะไหล่นะครับที่เก็บอุปกรณ์ถอดล้อนะครับรายละเอียดมีครบเลยนะครับ นี่เป็นแผงบังแดดนะเผื่อในกรณีที่เวลาเรามีบังของบังอะไรพวกนี้สามารถบังได้นี่ อันนี้เป็นสวิตช์ นะครับที่ปรับเบาะ นะครับอันนี้ปรับตรงกลางได้นะครับ นี่ ง่ายๆเลยนะครับ แค่ใช้มือดึง นะครับแค่ใช้มือดึง เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ค่อยไปคุยในรายละเอียดด้านในกันต่อ ให้ดูก่อนด้านท้ายนะครับ ตัวถังสวยงามนะครับฝาท้ายกันชนนะครับสวยงามนะครับไม่มีรอยอะไรเลยนะครับภายนอกนะภายนอกสวยงามด้านข้างนะครับฝั่งขวาสะโพกสวยงามประตูสวยงามนะครับประตูคนขับสวยงามเลยนี่ ตัวรุ่นใหม่ Minor Change นะครับกระจกมองข้างไฟเลี้ยวจะเป็นเลนเล็กนะครับเป็นเลนเล็ก สภาพภายนอกของเจ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับริ้วรอยตัวรถไม่มีเลยนะครับไม่มีรอยต้องทำสีต้องเก็บรายละเอียดอะไรนะครับภายนอกในส่วนของตัวถังนะครับในเรื่องของสีนะครับสีสันนะครับผมขออนุญาตให้ที่ สิบ คะแนนเต็มนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโครงสร้างและอุปกรณ์ภายในกันต่อครับ เอาละครับทีนี้มาดูในส่วนของโครงสร้างกันเริ่มจากทางฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับเริ่มจากทางฝั่งซ้ายก่อนเลยนี่ ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ แก้มนะครับน็อตแก้มทุกอย่างรายละเอียดคงเดิมนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเดี๋ยวอ่าดึงให้ดูเหมือนเดิมโครงสร้างนะครับ ผมพยายามดึงโครงสร้างให้ดูรายละเอียดนะครับตลอดนะพวกหมุดโครงสร้างทุกอย่างนะครับ คงเดิม นะครับคงเดิมเลย ไม่มีรอยการทำนะครับรอยเชื่อมใดๆทั้งสิ้นนะนี่ให้คุณผู้ชมดูดูตรงรอยน็อตประตูด้วย นี่ไม่มีรอยไม่มีรอยการแกะขยับทำนะเดิมๆเลยเดิมๆเลยนะครับ อ่ะดูในส่วนประตูถัดไป ข้อดีของ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสเปซเปิดประตูด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับถ้าเป็นรถบางรุ่นเนี่ยองศามันจะได้แค่อยู่ประมาณเท่านี้มันก็จะมีพื้นที่การขึ้นค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะครับอันนี้เปิดได้บานเกือบๆจะเก้าสิบองศาแล้วนะ นี่ตัวถังนะครับ นี่ มีรอยจับเหมือนเดิมนะครับหมุดหมุดเหมือนเดิมนะครับ พวกนี้ต้องต้องพยายามอยากให้ดูรายละเอียดของโครงสร้างนะครับ อ่า ไล่ไปเลย สวยงามจริง นะครับเดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลย อ่ะไปดูในส่วนของท้ายรถกันต่อ ท้ายรถเหมือนเดิมนะครับนี่ เหมือนเดิมให้ดูจากด้านบนก่อนนะครับน็อต ฝากระโปรงนะครับนี่มีรอยแต้มสีสังเกตนะสีออกเหลืองๆนิดนะแต้มจากโรงงานนะครับเดิมไม่มีรอยการแกะขยับทำใดๆทั้งสิ้น ไล่ไปเลย นี่ สองฝั่งเหมือนกันนะครับ อ่ะซีลประตูเลยนะ อ่าไล่ไปเลยไล่ไปเลยทุกอย่าง นี่ครับเดิมนะครับซีลเดิมทุกอย่างเดิมหมด นะ ไล่ให้ดู อ่า เดิมเลยนะครับเดิมเลย ไล่มาเลยนะครับ นี่ขนาดน็อตโช้คแต้มเดิมนะสีแต้มสีกับน็อตกับสีที่แต้มตัวถังเนี่ยตำแหน่ง mark ตรงกันนะครับไม่มีรอยแกะรอยขยับนะครับซอกด้านในนะครับ เดิมรอยพับทุกอย่างเดิมนะครับรอยพับทุกอย่างเดิมอ่ะอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับเพราะว่าคันนี้ดูง่ายผมขออนุญาตให้ดูนิดนึงนะครับ ด้านในเห็นไหมครับ ซีลซับทุกอย่างเดิมนะ กาวไข่ไก่ที่เป็นเดิมๆสีครีมๆมาจากโรงงานนะครับเดิมเลยนี่ คันนี้เปิดง่ายเลยเลยเลยขออนุญาตให้ดูนิดนึงในส่วนของท้ายนะครับ โอเค อ่ะ ตามมาครับ ประตู ฝั่งนี้ เหมือนเดิมนี่ มีรอยจับเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนกับข้างนู้นเลยนะครับ หมุดทุกอย่างเดิม นะครับนี่ สวยเลยนะครับสวยเลยสวยเลย นะ อ่าไล่ไป ในส่วนต่อไป ประตู คนขับ นี่ เพจ นะครับอยู่ครบน็อตที่ยึดกับตัวฝากระโปรงเอ่อประตูนะครับไม่มีรอยการแกะรอยขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับเพจติ๊กเกอร์ด้านข้างนะสีสันคงเดิมนี่ ทุกอย่างตะเข็บ นี่รอยจับมีครบทุกอย่างนะไล่ไปเลย มีเลย มีเลยนี่ สวยงามครับ สวยงามเลย นะสวยงาม นี่ไล่มาถึงตรงน็อตแก้มนี่อันนี้ให้เห็นชัดๆเลย น็อตแก้มเดิมๆนะไม่มีรอย โอเค ไปครับตามไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องต่อเลย ครับ ควันดี มา ในส่วนของห้องเครื่อง นี่ โอ้ใหม่มาก โอเคด้านข้างนิดนึงนะ โอเคครับ ในห้องเครื่องนะครับเริ่มไปจากทางด้านนี้ก่อนเลยนะครับซับด้านในรอยตะเข็บนะครับเนี่ยอย่างที่ผมให้ดูนะ รอยที่หุ่นยนต์เชื่อมมาจากโรงงานนะครับรอยเหล็กพับที่เชื่อมติดกันนะครับไม่มีการแก้ไขซ่อมดัดแปลงเชื่อมอะไรใหม่ไม่มีนะทุกอย่างเดิมหมดรอย mark นะครับที่มาจากโรงงานทุกอย่างนะครับตรงหมดน็อตฝากระโปรงเห็นไหมครับอ่าเดิมเลยนะเดิมๆเลยนะครับไล่มาเลยตะขงตะเข็บ ทุกอย่าง เดิมหมดนะครับ นี่สติ๊กเกอร์มอกนะครับเหมือนเดิมนะครับ ไล่มาเลยนะครับ นะครับ น็อต นะครับเดิม อ่านี่ไล่มาตะคงตะเข็บภายในนะครับซอก ซับทุกอย่าง เดิมเลยนะครับ เดิมเลยมากๆนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนี่ให้ดู ขนาดน้ำหม้อน้ำยัง เขียวใสเลย นะครับเขียวใสเลยนะครับเขียวใสเลยนะครับ โอเค สภาพตัวถังนะครับรอบคันเนี่ยสวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับขออนุญาตให้ที่สิบคะแนนเต็มเลยนะครับไม่มีร่องรอยการแกะหรือการทำใดๆทั้งสิ้นนะครับน็อตสภาพคงเดิมทุกๆตัวเลยนะครับส่วนในห้องเครื่องนะครับเรื่องของการ service เรื่องของอะไรเนี่ยถ้าดูจากน้ำมันเบรกนะครับกับประวัติที่เราเช็ครายละเอียดเนี่ยรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับมีใบรายละเอียดให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้สภาพแบบนี้จะวิ่งกี่กิโลนะครับในส่วนของภายในกันต่อครับ อ่ามาดูในส่วนของภายใน นะครับ โอเค ผมขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึง นี่ โอเค ภายในนะครับ สวยเลยนะครับทันทีที่เราเปิดเข้ามาเราก็จะพบกับเบาะหนังนะครับดีไซน์แบบออกแนวสปอร์ตสปอร์ตมาเลยนะตรงกลางนะครับเป็นหนังแบบเจาะรูนะครับด้านข้างเดินด้ายสีแดงนะครับทำให้ออกแนวดูสปอร์ตนะครับมาถึงในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเป็นหนังถูกตัดสลับกับผิววัสดุคล้ายๆเป็นแบบโครเมียมนะทำให้มันค่อนข้างจะดูทันสมัย modern เลยมาที่ตรงกลางนะครับจะมีหน้าจอขนาดใหญ่ควบคุมระบบนะครับแอร์นะครับแยกอิสระเหมือนกันนะครับซ้ายขวาสามารถปรับอุณหภูมิแยกจากกันได้เลยนะครับคนขับส่วนหนึ่งคนนั่งส่วนหนึ่งนะครับถัดลงมาที่ตรงกลางนะครับเกียร์นะครับและจะมีปุ่มในเรื่องของตัวอุปกรณ์ control นะครับที่หน้าจอด้านหน้าแล้วตัวสังเกตง่ายๆ Minor Change จะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะครับเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นแบบไฟฟ้าแล้วอ่ะนี่หน้าจอเดี๋ยวผมให้ดูลูกเล่นคร่าวๆนะครับมีแอปพลิเคชันหลายๆรูปแบบนี่มีการตรวจสอบการประหยัดน้ำมันการบำรุงรักษานะครับอ่าอย่างเช่นนี่ตามกำหนดอีกสามเดือนอีก กี่กิโลนะครับถึงเข้าไปเปลี่ยนนะครับสลับยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่ตั้งไว้ได้เลยนะครับโอเค เจ๋งมากนะครับ วัสดุด้านหน้าปุ่มกดทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากไม่มีรอยถลอกลายใดๆเลยนะครับ มาถึงในส่วนของตัวพวงมาลัยกันนะครับนะครับพวงมาลัยออกแบบดีไซน์แบบสปอร์ตเลยนะครับ ยังแฝงด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวกการใช้งานให้แบบครบๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับเครื่องเสียงบลูทูธรับโทรศัพท์ได้ที่พวงมาลัยนะครับ ส่วนอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในส่วนของการขับระยะไกลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Cruise Control นะครับ ตัวล็อกความเร็วทุกอย่างก็มีให้มาด้วยในสำหรับเจ้า Mazda CX-five คันนี้นะครับ ระบบอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็น Push Start นะครับ ตัวเตือนถ้ามีรถมาทางด้านข้างนะครับ iStop พี ซี เอส ปุ่มเซตในเรื่องของตัวเตือนยางนะครับ จะมีมาครบ หน้าปัดออกแบบมาสวยงามนะครับ เป็น สาม วงกลมที่หน้าปัดนะครับ ด้านซ้ายเป็นในส่วนของวันรอบตรงกลางความเร็ว ด้านขวาเป็นในส่วนของการมีอัตราการสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันทุกอย่างมีอะไรบอกที่จอ onboard ด้านขวาสำหรับเจ้า CX-five คันนี้วิ่งมาที่ระยะ หนึ่งแสนสามหมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ทุกระยะเข้าศูนย์ service ที่ศูนย์ตลอดครบทุกระยะ เรามีสมุดคู่มือนะครับ เข้าศูนย์ครบระยะ เดี๋ยวเราจะให้ดูในส่วนของถัดไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของที่นั่งตอนที่สองว่าจะนั่งสบายขนาดไหน ไปชมพร้อมๆกันครับ อ่า ที่นั่งในส่วนตอนที่สองนะครับ อ่า ค่อนข้างกว้างนะ ในเลขของตัวเบาะนะครับ สภาพการออกแบบดีไซน์เหมือนกับตัวเบาะข้างหน้าเลยนะครับ ตรงกลางเป็นเบาะหนังเจาะรูนะครับทำให้ดูค่อนข้างสปอร์ตนะครับ แล้วเดินด้ายสีแดงที่ด้านข้างนะครับ ส่วน space การนั่งเหมือนเดิมครับ ช่วงช่วงขานั่งสบาย อันนี้เบาะด้านหน้านี้ผมปรับแบบปกติเลยนะ ปกติช่วงระดับศีรษะนะครับอ่าค่อนข้างจะกว้างเลยนะครับ ค่อนข้างจะกว้างเลยอ่ะลืมในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะครับ ในถุงลมนิรภัยนะครับ มีในส่วนของคู่หน้าข้างเบาะนะครับ มีที่เสาบีนะครับ มีที่ตัวด้านข้างด้วย ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะครบครันเลยสำหรับเจ้า CX-five คันนี้นะครับนะในส่วนของ space อย่างที่ผมบอกนะ กว้างสะดวกสบายมากนะครับ สะดวกสบายมาก ในส่วนของวัสดุรายละเอียดนะครับ ค่อนข้างดีเลย อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบสำหรับเจ้า CX-five คันนี้ก็คือในเรื่องของการ พับเบาะด้านหลัง เดี๋ยวผมไปสาธิตว่าง่ายขนาดไหนใช้มือเดียวสามารถพับเบาะได้เลยไปชมครับ ในส่วนของท้ายรถนะครับ ท้ายรถให้ดูเลยนะครับ สเปซกว้างมากๆนะครับ เราสามารถพับเบาะเป็นระนาดยาวไปได้เลย เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ อันนี้สามารถแกะออกมาได้นะ แกะออกมาได้นะครับ แผงบังของนะ เราสามารถแกะออกมาได้ ทีนี้ลักษณะการปรับถ้าเป็นรถตัวอื่นเนี่ยต้องมานั่งดึงต้องมานั่งปรับอะไรยุ่งยากนะครับ เจ้า CX-five คันนี้เนี่ยมีปุ่มปรับที่ด้านข้าง ทั้งสองฝั่งเลยนะ อันนี้ในส่วนของเบาะด้านขวาเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ แค่มือเดียวโยก ปุ๊บ ลงไปเลยนะครับลงไปเลย อ่าฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายจะมีให้สองอันนะครับก็คือจะมีในส่วนของตรงกลางนะครับกับด้านซ้ายเดี๋ยวผมปรับให้ดูทีละอันนะ อ่ะมันล็อกติดอยู่นะอ่ะ นี่ เผื่อบางทีเราต้องการสเปซแค่ฝั่งเดียวมีคนนั่งต้องการจะแบกของเนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยแนวยาวอ่า เราสามารถวาง ได้เลยนะครับวางของวางจักรยานอะไรหรือเราต้องการพับลงไปให้หมด ง่ายๆเลยนะครับนี่ก็คืออีกหนึ่ง item ที่ผมก็ค่อนข้างชื่นชอบนะครับและเชื่อว่าคุณแม่บ้านก็ชื่นชอบเหมือนกันเพราะว่ามันใช้การปรับแบบง่ายๆไม่ต้องมานั่งยกใช้มือปรับอะไรให้มันดูรู้สึกว่ามันลำบากยุ่งยากเลยนะครับโอเคในส่วนของภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นวัสดุอุปกรณ์ตัวเบาะหรือปุ่มนะครับผมขออนุญาตให้ที่สิบคะแนนเต็มเลยนะครับเพราะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะครับเดี๋ยวเราไปในส่วนของเรื่องสรุปคะแนนโดยรวมและในส่วนของเล่มและราคากันที่หน้ารถกันต่อครับ หลังจากที่ดูทุกๆส่วนครบถ้วนเรียบร้อยมาถึงในส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ ขออนุญาต เล่มทะเบียนนะครับให้ดูเลยนะครับ มือเดียวออกห้างป้ายแดงปี สองพันสิบหก แท้ๆนะครับเครื่อง สองจุดศูนย์ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับจดทะเบียนตรงเป๊ะนะครับ รถประวัติรายละเอียดนะครับนี่ให้ดูเลย ไม่มีชำรุดสูญหายรายละเอียดมีครบมือเดียวออกห้างป้ายแดง Book Service การเข้าศูนย์ นี่ นี่ให้ครบเลยนะให้ดูก่อนอ่านี่นี่นี่ ตั้งแต่ออกห้างเลยนะมีครบ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับทุกระยะต้องใช้คำว่าทุกระยะนะ จนถึงณปัจจุบันปีหกสี่ มีครบเลยนะครับแล้วเรายังมีในส่วนของ การตรวจรถจากทางฟิกแมนนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจในเรื่องของระบบเครื่องยนต์และเกียร์และเรายังรับประกันตัวรถคันนี้ให้อีกสองปี สองหมื่น กิโลนะครับในส่วนของตัวรถโอเค หลังจากเราดูทุกๆส่วนครบแล้ว มาสรุป คะแนนกันนะครับสำหรับภายนอกเจ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้ผมขออนุญาตให้ที่สิบคะแนนเต็มนะครับเพราะไม่มีร่องรอยการทำหรือต้องไปเก็บแก้ไขใดๆทั้งสิ้นในส่วนของโครงสร้างนะครับตัวถังสวยงามน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับใดๆทั้งสิ้นให้สิบคะแนนครับ ในส่วนของภายในวัสดุอุปกรณ์เบาะหนังปุ่มกด ขออนุญาตให้ที่สิบคะแนนเต็มครับเท่ากับว่าเจ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้ผมขออนุญาตให้คะแนนโดยรวมที่สิบคะแนนเต็มนะครับ Big การันตีนะครับโอเค มาถึงราคานะครับราคาสำหรับเจ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ สองจุดศูนย์ S Minor Change ปี สองพันสิบหก คันนี้ ทาง BigApple Car ขอเสนอขายเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงรายละเอียดสมบูรณ์ครบถ้วนมากๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบเจ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับสามารถติดต่อทีมงานฝ่ายขาย Big Apple Car ได้เลยและเหมือนเดิมครับ หากคุณลูกค้ามีรถเก่าที่บ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วต้องการจะเปลี่ยนเทรดสามารถนำมาเปลี่ยนเทรดเจ้า CX-5 คันนี้ได้ทันที เดี๋ยวผมฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ ให้ผมไปประเมินรถที่บ้านได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และเราซื้อรถของคุณลูกค้าด้วยเงินสดทันทีนะครับ โอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบการรีวิวแบบเจาะลึกละเอียดถี่ถ้วนแบบนี้รายการของ Big การันตีนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผมและทีมงานด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงรถ คิดถึงเรา Big Apple Car เราคัดรถให้คุณเสมือนให้คนในครอบครัวใช้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คันหน้านะครับ ผมจะนำรถดีๆ มารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.
เพื่อให้ไม่พลาดรายการดีๆ แบบนี้ในทุกๆวันพุธและวันเสาร์ สามารถติดตามชมทางช่อง YouTube BIGAPPLE Car ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือจะเข้าแฟนเพจ BIGAPPLE Car หรือจะเข้ามาชมที่เต็นท์รถของเรานะคะ ที่ศูนย์รถยนต์ธนบัตรชัย ถนนกาญจนาภิเษกเข้ามาประตู ห้า เลยค่ะ